ไม่ได้เดินดำเนินการเรื่องร้านนะไม่ดำเนินการเรื่องร้านเพราะเขาไม่เป็นผู้หญิงใช่ไหม แล้ว6คนที่หามาเนี่ย6คนเนี่ย ก็ยังไม่มีร้าน เสร็จแล้วในเครือข่ายลึกลงไปเนี่ยมีร้าน1ร้านเพราะคนคนนี้มี6สาขาแล้วก็มีร้านอยู่2ร้าน แล้วตอนนี้แต่ละสาขาจะมีตัวเลขเนี่ยโชว์เข้ามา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 โชว์มาแม่เพราะตัวเลขเหล่านี้ลึกๆลงไปมีเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจตัวเลขมันจะมาโชว์เฉพาะที่ตรง ของ A B C D เท่านั้นเองแล้ว A มีกี่สาขาเขาอยากรู้มันก็มาโชว์เฉพาะแต่ละสาขาคือของใครของมันกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมี password ให้คุณเข้าไปใน ระบบของคุณมี secret password เพื่อเข้าไปรู้ว่าฉันทำเท่านี้ฉันจะได้เงินเท่าไหร่ นะแล้วตรงนี้มีเงื่อนไขสำคัญว่าคุณจะได้รับเงิน 480,000 เนี่ยนะเดือนนั้นคุณต้องมีคะแนนอย่างน้อยส่วนตัว15คะแนน15คะแนน แล้วถ้าเป็นไปได้ซื้อสินค้าให้ได้สัก 3,000 บาทถ้าไม่มีไอ้คนคิวยง QU นะ QU นี่จะงงไหมเนี่ยเคยได้ยินไหม
อ่านไม่ทันแล้ว
QU คืออำนาจในการรับรายได้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อสินค้าของเรามันจะมีสิ่งที่เราให้คุณ3อย่างคือข้อที่1คุณอยากได้สินค้าตัวไหนที่คุณต้องการคุณเลือกได้ตามต้องการใช่ไหมเลือกได้ตามต้องการข้อที่2คุณจะได้ EV EV คือคะแนนที่เอาไปคิดโบนัส อันที่3คือจะได้ QU ถ้าการซื้อในครั้งนั้นมันเข้าล็อก500 1,000 1,500เนี่ยไหมถ้า500ได้5 QU 1,000นี่ก็ได้10 QU ถ้าคุณซื้อ F2 21 ตรงนี้1ขวด380 380 ได้ EV 4.5 EV เห็นไหมได้ไปแล้วลดวิ่งคล่องแล้วใช่ไหมแต่ QU ไม่ได้ พอ QU ไม่ได้ปุ๊บเวลาเราซื้อเราก็จะเกิดฐานะชาญฉลาดขึ้นเล็กน้อยใช่ไหมซื้ออย่างอื่นไหมหรือบางทีเราอยู่ที่ร้านเราอาจจะบอกว่าพี่ซื้อเพิ่มอีกหน่อยสิให้ได้สัก500แล้วคุณจะได้5 QU เพราะว่า5 QU นี้คุณจะมีสิทธิ์รับเงินตั้งแต่1เหรียญจนถึง200เหรียญ มาจากไหนมาจากเครือข่ายสมมุติว่าเดือนนี้ในเครือข่ายคุณจะได้เงิน500เหรียญนะ500เหรียญมันจะมี2 4 6ใช่ไหม2 4 6 8 10นะในตารางนี้จะมีอยู่ง่ายๆนะ ยังไงพอพูดแล้วก็ต้องพูดนิดหนึ่งนะไม่งั้นเดี๋ยวงงขอเล่มสีเงินครับ นะอย่าลืมนะครับกลับไปแล้วเอาเล่มนี้ดูนะครับลงทุน10 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วธุรกิจพันล้านจะอยู่ในมือคุณนะครับ อ้าว นะ ตรงนี้มันจะเขียนว่าQU ที่ต้องการก็คือนะ50 15 20 25 30 35เอ้ยแค่ 30 ทีนี้พอมาถึงถ้าคุณมีเงินที่ออกมา500เหรียญ500เหรียญเรามามองตรงนี้นี่2
30 ค่ะ30ประมาณ 30 บาท
4 6เราต้องใช้ในเขตที่6ใช่ไหมมาถึงนี่คุณจะต้องมีอยู่ทั้งหมด15 QU แล้วณเดือนนั้นคุณบังเอิญมีอยู่ที่5 QU ถ้าคุณไม่ซื้อเพิ่มนะ มันจะจ่ายมาแค่เพียง200 ดอลลาร์เท่านั้นเอง มันจะไม่จ่าย500เหรียญแต่ถ้าจะจ่าย500เหรียญคุณก็ซื้อเพื่อให้ได้15 QU เพราะฉะนั้นเราซื้ออีก1,000 บาทก็เลยไม่เป็นปัญหาถูกไหมเพราะตรงนี้อย่ากังวลว่ามันเป็นอะไรยุ่งยากไม่จำเป็นนะอย่าไปคิดกับมันแต่ถ้าคุณซื้อของเราสม่ำเสมอสม่ำเสมอแล้วเวลาซื้อให้เข้าเขา500เอ้ย500 1,000ถ้าซื้อ900ก็ซื้อได้1,000นะเพราะฉะนั้นถ้าซื้อ700ก็ได้แค่5 QU ถูกไหม ตรงนี้จะเป็นการซื้อที่ฉลาดมากขึ้นนะเสร็จแล้ว QU นี่มีสะสมไว้ในตู้เซฟเลยพอถึงเวลาเขาจะจ่ายเงินปั๊บ QU จะถูกตัดออกแล้ว QU ใหม่ก็วิ่งเข้าไปเก็บแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมี QU เท่าไหร่ก็ตามนะ คุณได้เงินตามอำนาจของมันแต่ถ้าคุณอยากได้ทั้งหมดคุณต้องมี QU อยู่เต็มที่ที่30 QU เพราะฉะนั้นผมจึงบอกเสมอว่าคุณซื้อเต็มที่ที่ 3,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี้ย 480,000 เนี่ยที่จะโอนเข้าบัญชีเนี่ยเขาซื้อเพียง 3,000 บาทเท่านั้น ซื้อได้ไหมงู ได้เนอะ โอเค เพราะฉะนั้นเป็นว่าณตรงจุดนี้คนคนนี้อยู่ที่ 23% เพราะจากตัวเลขเหล่านี้เพราะฉะนั้นไอ้ตารางต่างๆเหล่านี้ที่จะทำให้ได้รายได้ขึ้นมาเนี่ยคุณไม่ต้องไปกังวลมันจะคำนวณให้คุณเสร็จสรรพ นะเพราะรายได้ส่วนต่างส่วนตัวส่วนบริหารจะอยู่ที่นี่หมดนะแต่ถ้าคุณเข้ามาที่ระบบเราโดยไม่ซื้อ250หรือว่า500หรือ100ช่องที่4นี่ไม่ต้องคิดนะฮะได้แค่3ช่องก็คือส่วนตัวส่วนต่างและก็ค่าบริหารเท่านั้นเอง นะครับง่ายๆแล้ววันหลังค่อยมาฟังเรื่องแผนการตลาดชัดเจนอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เรามีเครือข่ายที่ขยายไปยังต่างประเทศเพราะฉะนั้นตอนนี้นะประเทศไทยนะ เรามีเพื่อนที่ออสเตรเลียหรือไปซื้อสินค้าที่ตรงไหนก็ตามนะเราเอารหัสของเราไปยื่นได้เลยเพราะว่าตรงนี้มันจะลิงก์กันแล้วเป็นอีคอมเมิร์ซนะฮะแล้วคุณก็สามารถที่จะสร้างเครือข่ายได้ที่แต่ละประเทศต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นไอ้ลูกๆเมื่อกี้1 2 3 4 5 ลูกเนี่ยเราก็อาจจะเป็นสาขาต่างประเทศได้เลยแล้วในฐานะเดียวกันเราเองก็เป็นสาขาต่างประเทศของคนอื่นเขาด้วยเพราะทุกวันนี้มีไต้หวันมากันเยอะแยะไหม นะไต้หวันฮ่องกงเลยมากันเยอะไปหมดเลยนะเพราะอะไรเพราะเขาเห็นบ้านเขาแล้วพอมาบ้านเราเพื่อมีโอกาสแต่เขาไม่สามารถมาเปิดร้านได้ที่นี่แต่เขามาแนะนำคนที่นี่เพื่อให้เป็นสาขาเขาที่โน่นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการเปิดกว้างของธุรกิจนะครับเอาละเป็นว่าตอนนี้เรานะเปิดที่นี่ต่อไปเราจะมีที่เวียดนามแล้วก็ที่ลาว นะแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆแล้วอาจจะเข้าไปสู่ทางจริงๆแล้วสินค้าเรามาจากทางยุโรปนะเพราะฉะนั้นเราจึงมองเห็นว่าเราจะไม่วุ่นวายไปเปิดแถวยุโรปด้วยไหม เพราะจะเป็นการกระเนียบมะพร้าวไปขายสวน นะแล้วก็มาขายแถวเอเชียด้วยก็เป็นสินค้าที่ต้องโอเคได้แล้วนะครับเอาละเป็นว่า ถ้าคุณเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราตอนนี้คุณจ่ายเงินเพียง 1,000 บาท 1,000 บาทตรงนี้คุณจะได้รหัส TH00 อะไรก็ว่าไป แล้วรหัสตรงนี้สำคัญมากเป็นรหัสที่คุณจะใช้แนะนำใครก็ตามที่สนใจธุรกิจเราทั่วโลกนะฮะ ให้เขาเข้าไปในอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่มันสามารถที่จะทำได้ในอนาคตโอกาสต่อไปนะแต่ 1,000 บาทนั้นนะคุณก็จะได้ อุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของให้คุณได้รู้จักเรามากขึ้นมีแคตตาล็อกนะมีตัวแผนการตลาดมีกระเป๋าสีเทาๆอันหนึ่งนะและจะมันคือคุณจะได้สิทธิ์เนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ตัวนี้โดยใช้รหัส TS แล้วก็ เลขที่บัตรเป็นตัวประชาชนของคุณเข้าไปเพื่อเข้าสู่ระบบได้ แล้วก็จะให้คุณเปลี่ยนรหัสอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่เข้าสู่ระบบลึกลงไปลึกลงไปเพื่อไปดูว่าเดือนเดือนนึงเนี่ยเราเครือข่ายโตขนาดไหนเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่จะต้องเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมฮะ นะรุ่นนี้น่าจะดูดีขึ้นหน่อยนึงรุ่นที่เราเข้ามาประเทศไทยใหม่ๆนะรุ่นนั้นจะไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตนึกออกไหม มันเป็นยังไงว่าอินเทอร์เน็ตโลเราเท่าไหร่นึกออก ต้องให้ลูกเข้าได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราบอกลูกได้เลยว่าลูกจ๋าไหนขอเข้า ecosway ของแม่หน่อยได้ไหมลูก แล้วเขาก็เข้าได้เพราะเด็กรุ่นเราเก่งไหม เพราะเด็กคนนี้ถ้าเป็นลูกของคุณเขาสามารถเป็นทายาทสืบต่อธุรกิจนี้ได้เลยณวันหนึ่งซึ่งเงินเข้าบัญชีสักกี่ล้านเนี่ยเท่าไหร่ดี เอาเท่าไหร่ดี อ่ะนะเป็นว่ามันพอเพียงแล้วกันแล้วคุณก็คิดว่าคุณจะต้องหยุดแล้วเผื่อจะไปใช้ชีวิตเที่ยวข้างนอกบ้างนะเสร็จแล้วก็มอบหมายตรงนี้ให้กับลูกโดยที่ลูกไม่ต้องไปขึ้นหาอี network ใหม่ใช่ไหมเพียงแต่ว่าส่งหลักฐานที่เป็นรูปเต้าจริงๆใช่ไหมฮะส่งไปแล้วบอกว่าต่อไปนี้บริษัท ecosway เจ้าค้าดิฉันรายได้ประมาณ8 ล้าน 7นี่ส่งเข้าบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก่อนจะไปเที่ยวก็เรียกลูกมาบอกว่าคุณอย่าลืมซื้อ15 EV นะลูก แล้วก็ไปเที่ยวสบายใจด้วย แล้วมาถึงวันหนึ่งเราจะต้องจากโลกนี้ไปใช่ไหม แล้วคุณจะมอบหมายมรดกตั้งวันนั้นก็ได้ ลูกต้องซื้อ15 EV นะลูกนะ ขาดใจตายไม่ว่าสักคำนะอย่าลืมนะต้องซื้อไม่ซื้อก็หายเลยอ้าวนั่นแหละ ก็ต้องหาลูกสักคนเลยทีเนี้ยนะ บางคนก็มีเนี่ยซีเรียสนะคะอาจารย์หนูยังไม่แต่งงานเลยตายผมพูดแค่นี้เขาก็คิดไปนู่นเลยเพราะฉะนั้นดูจากที่เขาเข้ามาเข้าฟังแล้วก็คงหาไม่ได้แล้วแหละนะแล้วคุณอยู่สบายๆเลยอย่ากังวล พอพูดเลยเนี่ยความรู้สึกมันไปพองขึ้นเรื่อยๆตายจะต้องทำธุรกิจนี้แล้วนะเอาเท่าที่พอมีพอได้แล้วกันนะอย่าซีเรียสโอเค พอตรงนี้คุณ 1,000 บาทคุณได้20 RP 20 RP นี่คือคะแนนที่เอาไปแลกกระทงกระทะอะไรต่างๆแม้แต่ Easy Mop เห็นไหมแลกได้1รายการนะได้ฝักบงฝักบัวคุณได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้มีแค่20รายการแต่สินค้าเรามีตั้งหลายร้อยรายการนึกไหมเดี๋ยวต่อไปมีเยอะมากคุณมีแค่นี้ตกลงหมดแล้วสินะบางคนก็บอกทำไมอ่ะเราอยากจะซื้ออีกนะถ้าคุณซื้อสินค้าใหม่มันจะมี RP ให้ด้วยเพราะฉะนั้นเราวางเงื่อนไขว่าเมื่อมีสินค้าเข้ามาใหม่เมื่อไหร่คุณก็ต้องซื้อเพื่อจะได้สินค้าใหม่แล้วก็ได้